ณเดชน์ญาญ่าทำอาหารเองดินเนอร์ใต้แสงจันทร์แต่ชุดทำสะดุดตามาก ยังคงยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่ไม่เคยแผ่วเรื่องความคลั่งรักกันเลยจริงๆสำหรับคู่ของณเดชน์คูกิมิยะ กับแฟนสาว ญาญ่าอุรัสยา ที่ในวันวาเลนไทน์ในปีนี้ ก็ได้เสิร์ฟภาพความหวานมาทำให้ได้ฟินกันเช่นเคย โดยณเดชน์ญาญ่าไม่ได้จองโรงแรมหรูหรือสถานที่พิเศษอะไร แต่ทั้งคู่เลือกที่จะทำอาหารทานกันแบบง่ายๆ ที่คอนโดพร้อมจัดโต๊ะสุดพิเศษ นั่งดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ เรียกว่าบรรยากาศโรแมนติกสุดๆ จากนั้นณเดชน์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า just a normal day isn't it at อุรัสยา hashtag Valentine Day hashtag งานไม่ใหญ่แน่นะวิ แต่ก็ทำเอาหลายคนสะดุดตาสุดๆ นอกเหนือจากความหวานของทั้งคู่ คงหนีไม่พ้นชุดที่ทั้งคู่เลือกใส่บอกเลยว่าทั้งสวยและปัง มองมาแต่ไกลก็เห็นแน่นอนจ้า ขอขอบคุณภาพณเดชน์ญาญ่าภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ